รยาแล้วก็มีแม่ที่เก่งแบบเนี้ย ชมกันบ้างไหม
ผมชมทุกวัน
ใช่
ทุกวันเลย
ทุกวันนี้ก็ยังชมอยู่ชมตลอดชมแล้วนี่ก็แบบเป็นผู้ร้ายปากแข็ง
คุณพ่อ
เหมือนแบบชมเพราะเราต้องการบางสิ่งบางอย่างหรือชมเพราะว่าปากหวานไปงั้นแหละหรืออะไรเราก็แบบเราก็จะบอกตลอดเออมีวันนี้มีสวยนะอุ้ยมีสวยจังเลยคือเราก็เราพูดเสมอทุกวันนี้ก็ยังบอกเวลาเขาจะออกจากบ้านเราก็แบบเออสวยนะอะไรเงี้ย
หนูจะเหมือนคุณแม่ค่ะหนูว่าจะแบบไม่ค่อยไม่ค่อย
ใช่ค่ะ
ใช่
ไม่ค่อยชมอะไร
ไม่ค่อยสวีทไม่ค่อย
แต่น่าจะเป็นด้วยความที่เราสามเราสามคนแม่ลูกอะค่ะ จะแบบสนิทกันมากๆแบบสนิทเป็นเหมือนพี่แบบเขาเรียกอะไร
ใช่
ไม่เหมือนพี่น้องมันเป็นเหมือนเพื่อนมากกว่าค่ะ เหมือนเป็นเหมือนเพื่อนสนิทกัน
อืม
เราก็เลยจะไม่ได้มี moment แบบรักมามีรักคุณแม่นะคะอะไรเงี้ยเราจะไม่ได้มี moment แบบนั้น เพราะว่าเราจะเป็นแบบ โอเคมามีไปไหนดี อันนี้ก็คือเป็น love language ของเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ การที่แบบได้
อืม
spend time ด้วยกันทุกวันก็ถือว่าเป็น love language อย่างหนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม คนเนี้ยเขาจะแบบหอมแม่ทุกวันกอดแม่ทุกวันอะไรเงี้ยเขาจะแบบ
อืม ใช่
จะไปโรงเรียนแล้วเขาก็จะพอส่งเขาลงจากรถเขาก็จะมาจุ๊บแก้มบ้างกอดแม่ทุกวันอะไรเงี้ยค่ะ
ก็รักนะคะรักวีตลอดอยู่แล้วค่ะ
เราต้องรักคุณแม่อยู่แล้วค่ะ รักมามีตลอด เพราะว่าจริงๆ ถ้าไม่มีคุณแม่หนูก็น่าจะแย่เหมือนกันค่ะ เพราะว่าคุณแม่เป็นทั้ง manager คือพอเลิกงาน manager ปุ๊บก็จะเป็นแม่ค่ะ มานั่งป้อนข้าวมาแบบ ก็คือคุณแม่เป็นเหมือน ทุกๆอย่างให้เราสามคน เราก็โชคดีค่ะที่ได้มีแม่ที่ทำให้ทุกอย่างให้เราได้ค่ะ ก็ต้องขอบคุณมามีแล้วก็รักมามี
ครับ